สวัสดีค่ะ พบกับครูแนนนี่กับเพจรู้ทันประกันและกฎหมายนะคะ หลายๆคนส่งคำถามมาว่าครูแนนนี่คะไทยประกันภัยกับอาคเนย์ประกันภัยความคุ้มครองเนี่ยสุดแล้วอะไรยังไงเมื่อไหร่อ่าครูแนนนี่เลยสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของทางกองทุนประกันวินาศภัย หรือว่ากปวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันคุ้มครองวันสุดท้ายคือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยค่ะกองทุนประกันวินาศภัยก็จะยกเลิกความคุ้มครองของประกันทุกประเภทออกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ยื่นคำทวงหนี้อย่าลืมยื่นคำทวงหนี้กันนะคะ ทั้งทางช่องทางออนไลน์ ทางคปภ.หรือว่าตามกปวนะคะ แล้วก็มีอีกทริคนึงค่ะสำหรับใครที่ขอใบรับรองแพทย์หรือว่าผลเนี่ยค่ะ แนะนำให้ขอมาเผื่อเป็นอย่างน้อย สอง ชุดนะคะ แล้วอย่าลืมดูเรื่องตราปั๊มด้วยค่ะ ว่าจะต้องตรงกับหัวของโรงพยาบาลที่เขาออกให้นะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่สมมติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อขอเอกสารอีกรอบหนึ่งค่ะ ย้ำนะ คุ้มครองถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำทริคและอัปเดตข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ